ช่วยด้วย ช่วยแม่ด้วย
พ่อกัดแม่ มาเอาพ่อลงหน่อย จะลงได้ยังไงอ่ะ
ลงทางนี้
ลงยังไงพ่อลงไม่ได้เนี่ย ลงไม่ได้หนูช่วยพ่อได้ไหมมามามาจับพ่อสิ
จับยังไงอ่ะ
มาจับพ่อสิพ่อลงไม่ได้น้องเพชร น้องเพชร ช่วยพ่อหน่อย มาจับพ่อหน่อยตรงนี้ไง ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเลยมาช่วยพ่อหน่อย เนี่ยขึ้นมาน้องพลอย
ทั้งซอยทั้งจมแหม
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ มาช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ย
จับพ่อหน่อยโอ้ย ลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
แม่จ้า
แม่ไม่ได้เหรอ
แม่หน่อย
โอ้ยอย่าว่าขอปีนลงน้ำเถอะ
แม่ลงไม่ได้
ป๊าดอุตส่าห์ออกมาแบบสง่าผ่าเผย โอ้ย
ไปช่วยแม่หน่อย
ไป อะไรก็ได้แหละอะไรไม่เคยทำก็ต้องทำนะคะใช่
ปรบมือให้กับโชว์พิเศษหน่อยคร
ขอบัคุณนะคะ
บ และปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญของเราน้องเพชรน้องพลอยครับผม
เย้
ใส่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงๆแน่ เลี้ยงซอยกันตั้งแต่มามือแรกจนมาใหญ่เป็นสาวเลยที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ คุยหน่อยได้ไหม ลูกข่อยบ่ไอบ่จำเลยบาน
หนูชื่อน้อง
หนูชื่อน้อง มิดซีรีเลย ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจครับ
ค่ะ
หลากหลายงานโชว์ เฉลิมฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อยโดยเฉพาะโชว์พิเศษคือเธอใช่ไหม นะฮะ มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญครับสำหรับชีวิตของแต่ละคนเส้นทางนี้มันอาจจะแตกต่างกันเนี่ยแต่ว่า ในเมื่อเฮาได้มาเจอคนดีนะครับโลกเวียงให้คนดีๆมาพบกัน นะครับเฮาก็ต้องรักษาคนดีๆไว้ทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านหัวใจนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเช่นเดียวกันกับพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อย ทุกๆคนนะครับ พี่น้องมานี่ก็ด้วยความฮักความแพงความผูกพันที่มีต่อหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเมตตาสงสารนะฮะเมื่อนี้เปิดศักราชใหม่ปีที่สิบให้คณะเจ้าภาพทุกๆท่านได้มีความมั่นใจว่าหมอลำเฮาหมอลำใจเกินร้อยเฮามีความพร้อม ซึ่งผลงานแต่ละปีเฮานี่ก็พัฒนาแล้วก็อัปเดตอยู่เสมอนะครับเหตุงานยากขึ้นเพราะว่าอยากพัฒนาให้มันดีกว่าเก่านะฮะแต่ว่าสิดีได้ส่ำใดนั้นกะแต่ละมุมมองอาจสิมองต่างกันเนาะนะครับ แต่ว่าหากพี่น้องฮักพี่น้องแพงมองใดที่มันผิดพลาดพี่น้องก็ต้องแนะนำมา
ค่ะ
ติเพื่อก่อนะครับบ่ย่อเพื่อทำลายนะฮะกันพี่น้องแนะนำมาอันใดที่แก้ไขใดก็สิแก้ไขทันทีเลยเพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าคำติชมของพี่ของน้องนั่นคือพลังสำคัญนะครับเฮาพยายามปรับเปลี่ยนให้รวดเร็วทันใจทันอกทันใจพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะ